TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ยังมีทีเด็ดมากกว่านี้ คู่รัก UK เที่ยวกรุงเทพครั้งแรก เจอเซเว่นไทยเข้าไป อึ้งหนักมาก คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปชมไปฟังคู่รักหนุ่มสาวชาว UK พากันบินมาเที่ยวที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้น เป็นคลิปของคู่รักหนุ่มสาวชาว UK ที่ชื่อว่าเอมิเลียกับโจเอล ซึ่งเขาทั้งสองคนได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า 150,000 วิว โจเอลได้เริ่มต้นคลิปของเขาด้วยการกล่าวทักทายทุกคนว่า ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานคร เราเพิ่งจะมาถึงที่นี่ และกำลังจะออกไปสำรวจเมืองนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่สำหรับตอนนี้ผมจะให้พวกคุณได้เห็นก่อนว่า ที่กรุงเทพมีอะไรที่น่าประทับใจบ้าง โจเอลบอกว่าจุดที่เขาอยู่ในตอนนี้ก็คือย่านสุขุมวิทและเท่าที่เขาได้ข้อมูลมานั้น ในละแวกนี้มีห้างสรรพสินค้าและอะไรๆที่น่าสนใจอยู่มากมาย และแน่นอนว่าเขาทั้งสองคนนั้นไม่เคยมากรุงเทพ ดังนั้นเขาทั้งสองคนจึงต้องออกไปเที่ยวชมว่ามันน่าสนใจยังไงบ้าง เอมิเลียบอกว่าเธอได้ยินได้ฟังความคิดเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับกรุงเทพก่อนที่เธอจะมาถึง ซึ่งก็มีทั้งความคิดเห็นในเชิงบวกและเชิงลบ มีทั้งที่ชอบและไม่ชอบ แต่ในเมื่อตัวเธอเองก็ยังไม่ได้ลองสัมผัส เธอจึงยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้น และในระหว่างที่สองคนนี้กำลังเดินผ่านร้านอาหารข้างทางเล็กๆ เขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรของคนไทยแล้ว เพราะคนที่นั่งกินข้าวอยู่ที่นั่น ก็โบกไม้โบกมือทักทายเขาทั้งสองคนด้วยความจริงใจ ซึ่งตัวเขาเองก็ทักทายกลับด้วยเช่นกัน โจเอลบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ถึงจะไม่ใช่ทุกคน แต่คนส่วนใหญ่ยังคงใส่แมสกันอยู่ มันไม่จำเป็นต้องใส่ แต่หลายๆคนยังใส่อยู่ และมันก็ทำให้เขารู้สึกนับถือในเรื่องของความรับผิดชอบต่อส่วนรวมของคนไทยมากๆ แม้แต่พื้นที่ที่คนไม่พลุกพล่าน ผู้คนก็ยังใส่แมสกันเป็นเรื่องปกติ และในระหว่างที่เดินไปตามฟุตบาทริมถนน โจเอลก็ได้ชี้ให้ดูป้ายที่มีข้อความว่า อย่าทิ้งขยะบนพื้น ซึ่งเขาบอกว่าความรู้สึกแรกของเขาที่ได้มาอยู่ในกรุงเทพก็คือ ที่นี่สะอาดมาก เป็นเมืองที่สะอาดจริงๆ ถนนทุกสายดูสะอาดมาก มันไม่มีแม้แต่เศษดินหรืออะไรทั้งนั้น และเอมิเลียก็ยังยืนยันถึงเรื่องความสะอาดด้วยอีกคน พร้อมกับบอกว่ากรุงเทพดูสะอาดกว่าที่ลอนดอนซะอีก และหลังจากที่เดินชมนกชมไม้มาเรื่อยๆ เอมิเลียกับโจเอลก็เดินมาถึงเทอร์มินอล 21 โจเอลบอกว่านี่แหละจะเป็นการเดินห้างในกรุงเทพเป็นครั้งแรกสำหรับเขาทั้งสองคน และเขาก็บอกด้วยว่าเขาได้รับคำแนะนำมาเยอะมากว่าอยู่กรุงเทพต้องมาที่นี่ให้ได้ โจเอลเล่าต่อไปว่าเทอร์มินอล 21 เป็นห้างสรรพสินค้าที่ตกแต่งสไตล์สนามบิน แต่ละชั้นจะตกแต่งให้เป็นเมืองที่แตกต่างกันไปอย่างเช่น โรม ซานฟรานซิสโก และลอนดอน เป็นต้น หลังจากนั้น เอมิเลียกับโจเอลก็พากันเข้าไปเดินเล่นในเทอร์มินอล 21 อย่างเพลิดเพลิน ตัดฉากมาอีกครั้งก็เป็นตอนที่ทั้งคู่เดินออกมาจากห้างแล้ว โจเอลบอกว่าที่เทอร์มินอล 21 เขาได้ค้นพบแหล่งขุมทรัพย์ แหล่งอาหารราคาถูกด้วย แต่เขายังไม่พาทัวร์พาชิมในคลิปนี้ ข้ามเวลามาที่วันใหม่ เอมิเลียกับโจเอลก็พากันออกไปสำรวจกรุงเทพต่อ โจเอลบอกว่าวันนี้เขาจะพากันขึ้นรถไฟฟ้ามุ่งหน้าไปที่เซ็นทรัลเวิลด์โดยสถานีต้นทางของเขาทั้งสองคนก็คือ สถานีนานา ปลายทางสถานีชิดลม เอมิเลียกับโจเอลนั่งรถไฟฟ้ามาถึงสถานีชิดลม และหลังจากเดินออกมาจากรถ โจเอลก็ได้บอกว่าสิ่งที่เขาได้เห็นในสถานีรถไฟฟ้าทำให้เขารู้สึกว่าเมืองนี้ดูทันสมัยกว่าที่เขาคาดเอาไว้มาก มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับที่สิงคโปร์ และพื้นที่ทั้งหมดก็ดูสะอาดมาก มันสะอาดมาก มันสะอาดจริงๆ หลังจากลงมาจากสถานีชิดลม เอมิเลียกับโจเอลก็พากันเดินต่อมาเรื่อยๆ และในระหว่างที่เดินอยู่นั้น เขาทั้งสองคนก็ได้เดินผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย โจเอลบอกว่ามันบ้า มันน่าทึ่งมาก เพราะว่าจากข้อมูลที่เขามี ในเมืองไทยเอาเฉพาะแค่ที่กรุงเทพก็มีเซเว่นอยู่มากกว่า 5,800 สาขาแล้ว ที่กรุงเทพมีร้านเซเว่นอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทุกซอกทุกซอย และเขาก็ได้ชี้ให้ดูว่า เอาแค่จุดที่เขายืนอยู่ เขาก็มองเห็นเซเว่นได้ถึง 2-3 สาขาแล้ว มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น และในที่สุด เอมิเลียกับโจเอลก็เดินมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์ โจเอลบอกว่าที่นี่คือหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพ มันดูเจ๋งและค่อนข้างใหญ่มากในสายตาของเขา มันมีทั้งโรงภาพยนตร์ระดับโลก และมีร้าน Apple Store สุดเจ๋ง หลังจากนั้นเขาทั้งสองคนก็พากันเข้าไปเดินเล่นในเซ็นทรัลเวิลด์ ตัดฉากมาอีกครั้ง เอมิเลียกับโจเอลก็ออกจากเซ็นทรัลเวิลด์มาแล้ว และเดินมุ่งหน้าไปที่แพลทินัมแฟชั่นมอลล์ โจเอลบอกว่าแพลทินัมคือห้างขายส่งเสื้อผ้าแฟชั่นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มีเสื้อผ้าขายอยู่มากมาย และราคาก็ถูกสุดๆอีกด้วย ที่แพลทินัม โจเอลปล่อยให้เอมิเลียเดินช้อปปิ้งตามลำพังคนเดียว ส่วนตัวเขาเองกลับไปนอนรออยู่ที่โรงแรม ตัดฉากกลับมาที่โรงแรม เอมิเลียกลับมาถึงห้องพร้อมกับของสองอย่าง เธอบอกว่าของทุกอย่างที่แพลทินัมราคาถูกมาก อย่างเสื้อตัวนี้ก็แค่ 150 บาทเอง แต่ถ้าอยู่ที่อังกฤษน่าจะมีราคาสูงถึง 30 ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,200 บาท หรืออย่างชุดเดรสนี้ก็แค่ 200 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยู่ที่อังกฤษก็น่าจะขายกันที่ประมาณ 50 ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,000 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากได้ช้อปปิ้งอย่างมีความสุขแล้ว เอมิเลียก็ได้เล่าถึงความน่ารัก และเป็นมิตรของคนไทยให้โจเอลได้ฟังด้วยว่า พี่รปภ.ที่หน้าประตูทักทายเธออย่างเป็นกันเอง ถามหาว่าโจเอลหายไปไหน ทำไมกลับมาคนเดียว คุยกันสนุกสนุกขำๆ น่ารักดี และโจเอลก็ปิดท้ายด้วยว่า คนไทยน่ารักมาก ดีมาก เป็นมิตรมาก ขนาดต้องคอยต้อนรับแขกมากมาย แต่พวกเขาก็ยังคงน่ารัก และเป็นมิตรกับทุกคนเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคยแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ กรุงเทพเป็นหนึ่งในเมืองที่ดีที่สุดของโลก และก็ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย และแน่นอนว่าผมเองก็จะกลับไปที่นั่นอีกครั้งในเดือนมิถุนายน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราเองก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพได้1 ปี แต่เราก็ชอบที่นี่มาก ฉันเห็นด้วยกับเอมิเลียมากๆว่า ที่นี่ของราคาถูกจนน่าทึ่ง และคนไทยก็ดีที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ที่โตเกียวประมาณ 3 ปี และในขณะที่ผมอยู่ที่นั่น ผมก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยวไปทั่วภูมิภาคนี้ กรุงเทพเป็นหนึ่งในเมืองที่ผมชื่นชอบ มันทันสมัย น่าตื่นเต้น และน่าสนใจมาก คนไทยยอดเยี่ยม อาหารอร่อย และราคาของทุกอย่างก็สมเหตุสมผลอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเทียบกับเมืองอย่างลอสแองเจลิสบ้านของผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ วิดีโอของคุณยอดเยี่ยมมาก มันพาให้ผมย้อนเวลากลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ผมใช้เวลา 3 เดือนแบกเป้เที่ยวไปทั่วเมืองไทย แน่นอนว่าเมื่อคุณมาเยือนหรือออกไปเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรก มันจะทำให้คุณทึ่งมาก และมันก็ใช่ที่ว่าผู้คนของที่นี่ก็น่าทึ่งมากๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันนี่คิดถึงอาหารอร่อยๆในประเทศไทยเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ความประทับใจแรกของผมที่ได้มาเที่ยวกรุงเทพเมื่อ 30 ปีที่แล้วก็คือ ปริมาณรถและการจราจรของกรุงเทพ เมืองก็ดูทันสมัย ดูแล้วเป็นมิตรต่อการท่องเที่ยวมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ หนึ่งในเมืองที่ดีที่สุดของโลก อดใจรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปที่นั่นอีกในปีนี้ ขอบคุณที่แชร์นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว คนพากันไปเที่ยวที่เมืองไทยเยอะมาก และพวกคุณก็ทำให้เราอยากไปเที่ยวที่นั่นบ้างแล้วสิ ขอให้สนุกกว่ากรุงเทพนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยสัมผัสมาเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองอื่นๆ ในกรุงเทพ อาหารก็ยอดเยี่ยม มีกิจกรรมให้ทำไม่รู้จบ น่าอัศจรรย์ที่สุด และนั่นคือทั้งหมดที่ฉันพอจะบอกคุณได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมก็รักกรุงเทพ และกำลังมองหาทางที่จะย้ายไปอยู่ที่นั่น และผมก็เห็นด้วยที่ว่าเทอร์มินอล 21 อาหารมีราคาถูกมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยไปเมืองไทยมา 3 ครั้งแล้ว และกำลังวางแผนที่จะไปที่นั่นอีก มีเพชรเม็ดงามอย่างมากมายในกรุงเทพ รวมถึงทุกๆที่ในเมืองไทย โดยเฉพาะอาหารริมทางนั้นคือที่สุดแล้ว ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ในฐานะของคนที่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ที่ได้ดูคนใหม่ๆเข้ามาเที่ยวที่กรุงเทพอยู่เรื่อยๆแบบนี้ ขอให้สนุกนะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ